และแล้วครับทุกคนเราก็น่าจะเจอแล้วนะ score feed มันขึ้นรัวๆเลยครับอ้าวเฮียสลับมาด้านนี้แล้วอะ นี่ไงสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม XSHOT ครับแต่ว่าวันนี้เรามาทำคอนเทนต์นะ1วันเราจะเจอโปรกี่ตัวนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรเซิร์ฟ newbie นะครับหรือว่าเซิร์ฟมือใหม่นะครับเราก็จะมาตามล่าโปรนะครับคือถ้าแบบผมเจอผมก็จะส่งแบนเลยนะครับโอเคตามนั้นนะฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า XSHOT เนี่ยโปรมันเยอะหรือเปล่านะอันนี้คือแบบผมจะเอาเฉพาะโปรที่แบบเห็นโต้งๆนะครับไม่เอาแบบโปรเนียนอะไรอย่างงี้นะเพราะผมจับยากมากครับโปรเนียนอะเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มที่โหมด ghost เลยครับไป ในห้องมีใครเล่นโปรเปล่าอุ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ ไม่ เดินไป โอเคครับมือใหม่ก็คือตอนนี้ผมยังไม่เจอโปรนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าไอ้เพื่อนเราข้างบนเนี้ยมันโปรหรือเปล่านะครับไป ไม่น่าจะโปรนะดูจาก การเล่นแล้วครับ ไม่น่าโปรไม่น่าโปรโอเค ไปห้องต่อไปครับห้องมัมมี่เนี่ยส่วนใหญ่ชอบเจอโปรครับ มาดูว่ารอบนี้ผมจะมาเสียเที่ยวหรือเปล่าลองดูลองดู นะครับ เข้ามาเลยครับ เฮ้ยทำไมคนนี้เขาวิ่งไวแปลกๆ AGB หรือโปร อ๋อ AGB ครับ ตกใจหมดเลยเดี๋ยวรอเกิดครับเดี๋ยวรอเกิดเดี๋ยวรู้เลยนะครับ แต่ว่าคนเซิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรวะเซิร์ฟ newbie ก็มีคนเติมอยู่นะครับเนี่ย เขาเติมไปหลายบาทเลยนะดูทรงอะนะครับ เซิร์ฟ newbie นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอโปรนะครับ ส่วนใหญ่โปรมันชอบปั๊มเวลแล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟหลักกันอะชอบไปกวนเซิร์ฟหลักกันนะครับ แต่ว่าไอที่ยังไม่เกิดอะอีก3ตัวยังไม่รู้นะครับไอแซดบอยออโต้รันกับไอ COC เกมอะครับต้องรอดูนะ หาโปรแป๊บหาโปรแป๊บแฮกเกอร์ ไม่น่าใช่แฮกเกอร์ครับเขาเป็นฝรั่งเหรอไม่ใช่แฮกเกอร์ไม่ใช่แฮกเกอร์มันคือนี่มี bug มี bug โอเคนะครับ โอเค ถือว่าห้องนี้ปลอดโปร่งนะครับไม่มีโปรนะครับ โอเคไม่มีไม่มีไม่มีรีบออกก่อนรีบออกก่อน <laughs> เกือบโดนฟันแล้วครับ12 อารามไปครับเอาเฮียเข้าไม่ได้ หลวงปู่เข้าไม่ได้ โกดังมาลองดูครับ มีห้องไหนเข้าได้ผมจะเข้าทุกห้องเลยนะครับมาดูห้องนี้ครับห้องนี้จะมีโปรหรือเปล่านะมาดูกัน มีคนนี้เขาวิ่งไวแปลกๆอ๋อใส่ของวิ่ง โอเค สำรวจ surround ครับ เตรียมส่งทีมงานนะครับถ้าเจอโปรที่ส่งเลยนะครับ ไม่มีนะเล่นกันอย่างเขาเรียกว่าอะไรวะ ถูกสุขอนามัยนะฮะทุยนะครับพูดเป็นอาหารเลยนะ ไม่มีโปรครับโอเคค่อนข้างปลอดภัยครับไป
ขอมีทองได้ไหม
หาห้องต่อไปครับ จากก้อนเอเรียลงคนเดียวแปลกๆครับตามไปเลยครับ บอกเลยต้องตามครับอย่างนี้ต้องตามครับ คิดว่าผมจะเจอไหมวันนี้ <laughs> เอาเฮียห้องจบแล้วเหรอเขาน่าจะแพ้นะไม่น่าโปรหรอกนะครับ แล้วก็มีเฟียยากอะไรที่เรายังไม่เข้าไปอีกปะวะ เนี่ยอันนี้เรายังไม่เข้าไปแต่เข้าไม่ได้ครับ ที่เหลือก็น่าจะเข้าหมดแล้วปะ อันนี้ก็เข้าไม่ได้ ลองดูซับเอิร์ดดีพี่ปะ ห้องนี้แม่งแบบ มีพิรุธว่ะมันล็อกห้องอ่ะทุกคน ลองใส่พาร์ทมั่วๆไปดิ ไม่ถูกครับโอเคปล่อยมันครับ แล้วก็ เฟยากลงคนเดียว มีของเปล่าอุ้ยของเต็มเลยทุกคน มีโอกาสโปรสูงมากตามไปเลยครับต้องลองดู เซิร์ฟ newbie เขาไม่น่ามีของเยอะขนาดนี้นะ นั่นไงใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันมีดอีนี่นี่หว่า ไม่โปรเหรอโอเคไม่น่าโปรครับ ระแวงไปเรื่อยครับตอนแรกมันระเบิดพลังไงผมก็ตกใจนะครับนึกว่าโปรละ อุ้ยเอาวะทุกคนกลับเข้าห้องนี้รอบนึงแล้วกันนะฮะมันแบบเหมือนมีคนเพิ่มขึ้นแล้วอะ มาลองดูครับ เพื่อเจอมนุษย์กลายพันธุ์อะไรเงี้ยนะฮะ มีเปล่าวะ มนุษย์กลายพันธุ์มีเปล่ามีใครเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เปล่า ตอนนี้ยังไม่มีนะ เอ้ยยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่เจอยังไม่เจอ บนอะไรเฮ้ยบนอะไรเฮ้ย
เรื่องของกู
<laughs> เฮ้ยนายเล่น XSHOT มานายเจอโปรบ้างยังอะ
เจอแล้วผมได้เนี่ยโต
ใคร
เร็วเลยคิดว่ากลัวเหรอ
ใครโปรใครโปรใครโปร
มีแต่โปรวิ่งไวอ่ะ
ใช่หรอ
มันมีแต่โปรวิ่งไวอ่ะ
อ๋อคือเจอมาแล้วใช่ไหมวันเนี้ย ก็ถือว่าโอเคนะไม่มีโปรนะผมเดินดูแล้วนะครับไม่เจอโปรเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายตอน 1 ทุ่มกว่าๆนะครับตอนนี้ยังไม่เจอนะแต่ถ้าเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตมาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ คนนี้ก็ลงคนเดียวทุกคนไปครับล่าครับล่าครับใครลงคนเดียวนี่คือเป้าหมายของเรานะบอกเลย นะฮะเจอคนลงคนเดียวนี่ระแวงหมดฮะตอนนี้ มาแล้วยิ่งแบบหยดน้อยๆด้วยนะครับมา โปรหรือเปล่าเราอะเฮ้ย ไม่ได้สกอร์ติดลบอะ เขาให้เขาฟันหมูไปแล้วกันนะฮะไม่โปรนะคนนี้ไม่โปรครับแต่แรงเหงามากกว่านะ <laughs> ไม่เล่นเลยคนเดียวเนี่ย อุ้ย เฮียผมไม่ได้เจอข้อนี้มานานมาก โอ้โห มันเกิดขึ้นได้ครับทุกคนกับพวกเซิร์ฟเวอร์มือใหม่นะฮะ มาครับ มีคนโปรปะวะมีคนโปรปะวะ โอ้โหมันจะเต็มเลยว่ะทุกคน แบบต่างคนต่างแบบ โอ้โห นี่ผมคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ว่ะทุกคนคือแบบคนมันเล่นสองฝั่งเต็มแล้วแบบ เล่นปืนธรรมดากันอะ อาจจะมีปืนแบบโกงๆหน่อยนะแต่แบบผมไม่เคยเล่นบรรยากาศแบบนี้ในเซิร์ฟหลักๆเลยนะพวกเซิร์ฟแบบเซิร์ฟ ID ยศสูงๆครับเฮียโดน bomb ตัวเอง เฮียแล้วติดแสงเลย นะฮะ แต่ดูทรงไม่น่าจะเจอโปรนะในห้องนี้แบบ สกอร์ไม่มีใครสกอร์เวอร์ไปครับมีแต่สกอร์กลางๆนะฮะสกอร์เฉยโปรเนียนก็ไม่เชิงนะเพราะคนเซิร์ฟแบบเซิร์ฟ newbie ไม่น่าโปรเนียนนะครับถ้าจะโปรก็คือโปรเปิดเผยเลยนะ มันไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วครับยศน้อยอะสมัครใหม่อะนะครับ และแล้วครับทุกคน เราก็น่าจะเจอแล้วนะ score feed มันขึ้นรัวๆเลยครับ แล้วประเด็นคือเป็นปืน81 บาทนะครับ damage มันไม่น่าจะจัดจ้านขนาดนั้นนะครับ โอ้โหแม่งต้องไปดูแล้วครับต้องไปดูให้เห็นแบบตาเนื้อเลยนะ ต้องมาดูครับต้องมาดูอ้าวเฮียสลับมาด้านนี้แล้วอะนี่ไงเจอแล้วทุกคนผมเจอแล้ว <laughs> หนูเล่นโปรต่อหน้าเราใช่ไหมเพื่อน กว่าจะหาเจอครับ มุดแผ่นดินหา นี่ครับทุกคนนี่เลยครับ โอเค นี่เลยนะฮะเจอแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งทีมงานด้วยแล้วกันนะจังหวะนี้เราได้มาหนึ่งตัวตอนนี้นะครับชะดำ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 โปเปล่าโปเปล่าโหทุกคน เจอโปอีกแล้วครับผมตัวที่สองนะฮะ อย่างที่ผมคาดเดาไว้เลยครับคนนี้ จำได้ไหมครับที่เขาลงด่าน12 อารามหรือว่าดากอนเอเรียคนเดียววะ สักด่านหนึ่งอะนะครับ นี่เลยครับหลักฐานชัดเจนนะ ขออนุญาตส่งแบนนะครับ ไปเลยนะครับบินไปนะครับนี่นะเลขไอดีตามนี้เลยนะครับผม คนนี้ลงคนเดียวครับเป็นยังไงกันครับเนี่ยไปครับตามเลยครับตามเลยครับ เจอมา2ตัวแล้วนะครับตอนนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่3หรือเปล่ามาดูกัน โอเคครับรอดูเขานะครับว่าเขามีแบบ อาการยังไงหรือเปล่านะ ตอนนี้เขายิงปกติเลยเขาแบบ ยังไม่มีท่าทีว่าจะประหลาดอะไรนะครับตอนนี้ โอเคนะครับก็วันนี้เราก็เจอโปรไปทั้งหมด2ตัวนะครับผมก็ตามนั้นนะจริงๆมันอาจจะมีเยอะกว่านี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมมาในช่วงเวลาที่แบบ2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วเนี่ยตอนนี้ผมหามาเกือบชั่วโมงนึงแล้วนะครับชั่วโมงนึงแล้วแหละนะครับโอเคก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งแบรนด์ที่หลังนะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอยากให้มี EP 2นะครับก็สามารถกดไลค์แชร์ Subscribe กับผมได้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย